คลิปนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมกันนะครับกองทัพสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีซถึงน่ากลัวน่ายำเกรงขนาดนี้เรามาดูนะครับว่ากองทัพทั้งสี่นะครับพวกเขานั้นมีจุดเด่นอะไรกันบ้างสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมานำเสนอนะครับเหล่าสี่จักรพรรดิยุคใหม่ในเรื่องวันพีซนะครับแต่ว่าผมจะมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของกองทัพของพวกเขานะครับว่าแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนนั้นหรือว่าจักรพรรดิแต่ละคนนั้นพวกเขานะฮะมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับจึงทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งน่านน้ำทะเลในยุคปัจจุบันนี้คือเอาง่ายๆนะครับแต่ละคนนั้นก็ยืนหนึ่งยืนตึงเลยล่ะเรื่องความสามารถของตนเองวันนี้ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรามานำเสนอเรื่องราวของพวกเขากันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็สำหรับตำแหน่งจักรพรรดิในเรื่องวันพีชนั้นนะครับมันเป็นตำแหน่งเนี่ยที่ไม่สามารถตั้งขึ้นมาเองได้แน่นอนแต่ว่าการที่คนคนหนึ่งนั้นจะเป็นจักรพรรดิได้จะต้องมีความแข็งแกร่งของตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองทัพนะครับหรือว่าความอันตรายนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นหรือผู้คนนั้นต่างประเมินพวกเขาแหละครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งนะครับณยุคสมัยนี้จนได้กลายเป็นสี่จักรพรรดินะครับซึ่งจักรพรรดิแต่ละคนนั้นก็จะมีจุดโดดเด่นความสามารถหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แตกต่างกันออกไปวันนี้ก็เลยจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับนะครับกองทัพจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับว่าแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนนั้นจะมีความแตกต่างความน่ากลัวความอันตรายอย่างไรกันบ้างเราไปเริ่มต้นนะครับที่กลุ่มโจรสลัดแรกนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางน่าจะเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับที่ทุกคนนั้นคุ้นเคยคุ้นชินและก็คุ้นตากันดีนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะกับลูฟี่ร่างเกียร์ห้านะครับสำหรับกลุ่มหมวกฟางนั้นเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับที่มีความอันตรายสูงมากๆในยุคปัจจุบันนี้จนเกิดข่าวลือมากมายว่าลูฟี่นั้นเป็นลิงอูรังกูตังนะครับหรือว่าเป็นลิงบ้าตัวหนึ่งนะครับที่มีความแปลกประหลาดความสามารถที่น่ากลัวจึงทำให้นะครับกลุ่มโจรสลัดนี้ไม่แปลกเลยนะครับที่วีรกรรมต่างๆของเขานะครับตั้งแต่ก่อน time skip หรือหลัง time skip ที่มันมากมายนะครับจนทำให้ผู้คนบนโลกใบนี้นั้นต่างขนานนามนะครับว่าลูฟี่หมวกฟางนั้นเป็นสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีชก็เพราะว่าวีรกรรมวีรเวรของพี่แกนั้นนะครับก็จัดหนักจัดเต็มของจริงนั่นแหละซึ่งหลักๆเลยกลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับที่มันแข็งแกร่งได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าลูกเรือของเขานั้นก็ไม่ธรรมดานะแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นโซลงโซโลหรือการพึ่งรับนะครับจินเบเข้ามาในกลุ่มนะครับซึ่งจินเบนั้นก็ดีกรีสูงนะอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดซึ่งหากใครนะครับผ่านโรงเรียนการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดมาแล้วก็ล้วนแล้วแต่นะครับมีความแข็งแกร่งมีความสามารถและชื่อเสียงนะครับที่มันยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยจึงทำให้นะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยที่มีจินเบเข้ามาในกลุ่มมันก็เลยอัปเกรดนะครับว่ากลุ่มนี้ใหญ่มากยิ่งขึ้น และยังมีนะครับกองเรือทั้งเจ็ดของกลุ่มหมวกฟางอีกนะครับที่เจ้าบาโทโลมิโอนั้นก็ไปสร้างวีรกรรมนะครับไปเผาธงนะครับไปยึดอาณาเขตของผมแดงแชงคูซึ่งไอ้นี้ก็เป็นวีรกรรมที่มันยิ่งใหญ่นะและกำลังถูกแชงนั้นไล่ตามล่าตามเก็บนะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูอีกทีสรุปแล้วกลุ่มหมวกฟางหลักๆกลุ่มโจรสลัดนี้นะครับเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มีความอันตรายสูงมากๆเพราะพวกเขานั้นพร้อมจะท้าตีท้าไฟกับใครก็แล้วแต่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโจรสลัดที่มาขวางหน้าเขาหรือแม้กระทั่งนะครับทหารเรือจึงทำให้กลุ่มนี้เนี่ยจุดเด่นของพวกเขานะครับก็คือพวกเขานั้นพร้อมจะต่อสู้กับทุกคนเป็นตัวอันตรายขั้นสุดนะครับในเรื่องวันพีชเพราะว่านะครับพวกพี่แกนั้นนะครับก็พร้อมจะตีกับทุกคนนะครับแม้กระทั่งเผ่ามังกรฟ้าก็เลยไม่แปลกใจเลยที่กลุ่มโจรสลัดนี้จะถูกยกขึ้นมาเป็นสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีชนะครับได้รวดเร็วขนาดนี้มาต่อที่กองทัพโจรสลัดที่สองนะครับก็คือกองทัพกลุ่มโจรสลัดผมแดงถ้านับว่าสี่จักรพรรดิในยุคปัจจุบันนี้กลุ่มไหนที่มันเก๋าเกมมากที่สุดนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับกลุ่มผมแดงที่มีกัปตันของกลุ่มนะครับอย่างผมแดงแชงคูดนะครับผู้ที่มีฮาคิที่ทรงพลังสุดๆเลยและพวกเขานั้นนะครับก็คือเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับที่พร้อมจะไปทุกที่ทุกทางนะครับคือเอาง่ายๆนะครับพร้อมจะตีพร้อมจะไฟกับทุกคนชื่อเสียงของเขานั้นนะครับนับได้ว่าดีเลยนะหมายถึงว่านะครับชื่อเสียงนั้นอันตรายนะครับเห็นได้ชัดกับการที่แชงนั้นเพียงแค่แผ่ฮาคิระยะไกลระยะบลูทูธเนี่ยใส่ทางด้านของเรียวคุกิวเรียวคุกิวก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่าฮาคินี้นะครับเป็นของผมแดงแชงคูดเท่ากับว่านะครับกลุ่มผมแดงนั้นเนี่ยคงมีวีรกรรมมากมายนะครับจนทำให้ฝั่งรัฐบาลโลกเองนั้นนะครับก็หวาดกลัวนะครับในความสามารถของแชงจะเห็นว่าแชงนั้นนะครับก็ใช้ความสามารถของตนเองนี่แหละในการสร้างความเป็น วี ไอ พี ของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการหยุดสงครามมารีนฟอร์ดมาหยุดสงครามวาโนะนะครับหรือนะครับในการบุกเข้าไปนะครับในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรีจัวอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนว่ามันไม่ได้มีกลุ่มโจรสลัดมากมายขนาดนี้นะหรือว่าแทบจะไม่มีกลุ่มโจรสลัดไหนเลยนะครับที่จะสามารถต่อรองกับฝั่งรัฐบาลโลกได้ขนาดนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสองเหตุผลหลักๆนั่นแหละเหตุผลแรกเนี่ยแชงนั้นมีต้นกำเนิดเป็นเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็เหตุผลที่สองก็ด้วยความแข็งแกร่งของแชงก็ไม่แปลกนะครับที่บารมีนั้นมันจะเยอะมากๆหลักๆของกลุ่มนี้เนี่ยเน้นอิสระต่างๆมากมายด้านการต่อสู้นะครับอยากจะไปไหนก็ไปนะครับอยากจะทำอะไรก็ทำก็เลยทำให้นะครับบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไปเหยียบตาปลานะครับของฝั่งรัฐบาลโลกได้หรือไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยด้วยความสามารถความแข็งแกร่งของผมแดงแชงคูดนั้นจึงได้ก้าวขึ้นในเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับด้วยพลังความสามารถของเขาและก็ลูกเรือด้วยนะที่มีมันสมองมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนเบกแมนยาซบนะครับความสามารถต่างๆก็เลยก้าวไปเป็นกลุ่มจักรพรรดิของวันพีชได้โดยไม่ยากมาต่อที่กลุ่มโจรสลัดต่อไปนะครับสำหรับกลุ่มหนวดดำนะครับแน่นอนแหละว่ากลุ่มหนวดดำนั้นเป็นกลุ่มโจรสลัดหนึ่งกลุ่มนะครับที่นอกจากความอันตรายสูงแล้วความแข็งแกร่งนั้นก็สูงด้วยเช่นกันนะครับความอันตรายของหนวดดำด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์มาโดยตลอดเลยนะครับและครอบครองพลังผลปีศาจที่แข็งแกร่งถึงสองผลนะครับจึงทำให้กลุ่มหนวดดำนั้นเคลื่อนไหวแต่ละทีนะครับพวกเขานั้นมีแผนการที่ชัดเจนจะเห็นว่าทุกการเคลื่อนไหวของหนวดดำนั้นจะสร้างประโยชน์ให้กับกลุ่ม มากๆเลยและกลุ่มหนวดดำนั้นเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับที่โคตรจะโจรสลัดเลยเพราะพวกเขานั้นแย่งชิงฆ่านะครับหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกลุ่มโจรสลัดของตนเองไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงพลังผลปีศาจของคนอื่นนะครับเพื่ออัปเกรดความสามารถของกลุ่มโจรสลัดตนเองโดยระบบของกลุ่มหนวดดำนั้นนะครับจะคล้ายๆกับกลุ่มหนวดขาวก็คือจะมีการแยกนะครับเป็นหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่เพื่อง่ายนะครับแก่การกระจายนะครับในการไปทำภารกิจต่างๆนะครับจึงทำให้ระยะเวลาเพียงแค่สองปีไม่นานเท่านั้นหนวดดำนั้นสามารถก้าวขึ้นในเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชได้หนวดดำนั้นสามารถนะครับยึดครองอาณาเขตต่างๆอาณาเขตเก่าของหนวดขาวหรืออาณาเขตใหม่ต่างๆมากมายนะครับจึงทำให้หนวดดำนั้นนับได้ว่าเป็นตัวอันตรายสุดๆเลยและกลุ่มโจรสลัดนี้นะครับยังมีลูกเรือนะครับที่เป็นอดีตนักโทษคุกอิมเพลดาวซึ่งพวกนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่แข็งแกร่งทั้งนั้นและมีอดีตรองพัสดีนะครับอย่างชิริวแห่งสายฝนนั้นนะครับที่มาอยู่ในกลุ่มด้วยจึงทำให้นะครับข้อมูลข่าวสารต่างๆหรือความลับต่างๆของฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเชื่อว่าชิริวนั้นก็น่าจะพอรู้นะครับก็ยิ่งเป็นแหล่งคลังข้อมูลที่ดีของหนวดดำอีกก็เลยทำให้นะครับถ้าพูดถึงในเหล่าบรรดาสี่จักรพรรดินะครับหนวดดำนั้นนับได้ว่าเป็นตัวอันตรายสุดๆเพราะว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับที่เอาจริงนะหมายถึงว่าถ้าพี่แกนั้นจะจัดการสิ่งใดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะเอาจริงเลยนะครับและจะยึดครองนะครับหรือแย่งชิงต่างๆนะครับเพื่อเป้าหมายที่ชัดเจนของตนเองในการเข้าใกล้นะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมากที่สุดเลยนะครับก็เลยทำให้กองทัพของหนวดดำนั้นนับได้ว่าเป็นกองทัพที่น่ากลัวนะเพราะว่าพวกเขานั้นอย่างที่ผมบอกไปแบ่งเป็นกองเรือเยอะแล้วพวกเขานั้นสามารถครอบคลุมนะครับหรือจัดการต่างๆได้มากมายนะครับและเชื่อว่าทุกถิ่นทุกแหล่งนะครับที่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำไปบางทีไม่ได้สู้ด้วยซ้ำนะคือพี่แกแค่เข้าไปนะครับถิ่นถิ่นนั้นนะครับอาณาจักรอาณาจักรนั้นอาจจะต้องยอมยกอาณาจักรของตัวเองนะครับให้กับหนวดดำเพราะว่านะครับความน่ากลัวนะครับความน่ายำเกรงนะครับของกลุ่มโจรสลัดนี้นะครับมันสูงมากๆมาต่อที่กลุ่มต่อไปนะครับเรียกได้ว่ากลุ่มน้องใหม่ไฟแรงสูงนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดครอสกิลนะครับหรือว่าองค์กรครอสกิลนะครับของบากี้นี่เองซึ่งองค์กรนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างชั่วๆหมดเลยนะครับจะมีทั้งชั่วทั้งดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่หลักๆเลยเนี่ยกลุ่มนี้นะครับก็จะมีทหารรับจ้างของตนเองนะครับภายใต้นะครับการดูแลของบากี้ในการทำภารกิจต่างๆชั่วๆมากมายเลยนะครับคือจะไปทำชั่วทำดีอะไรก็แล้วแต่สามารถจ้างนะครับทหารนะครับของบากี้ได้นะครับก็คือถ้าเงินถึงก็เอาไปเลยอะไรประมาณแบบนี้และยังมีนะครับการซื้อขายอาวุธอีกนะครับหรือว่าสิ่งต่างๆในโลกมืดบากี้ในตอนนี้นะครับก็ครอบครองแทบจะทั้งหมดแล้วด้วยความที่ว่านะครับดอฟฟี่ของเรานั้นนะครับไม่ได้ทำธุรกิจนี้แล้วไงถูกจับไปจึงทำให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกกินรวบเข้ามานะครับในฝั่งของบากี้หมดเลยคือถ้าแบบว่าในโลกวันพีชนั้นนะครับสมุนไพรเขียวปลดล็อกนะครับพี่บากี้ของเรานั้นก็ทำเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าวัยรุ่นตอนปลายนะครับวัยรุ่นพันล้านจริงๆนะครับสำหรับก๊อตบากี้และแน่นอนนะครับว่าบากี้นั้นนะครับยังมีนะครับลูกทีมและกันผมเรียกว่าลูกทีมนะอย่างมีฮอคนะครับแล้วก็คอกโคไดนะครับที่เข้าร่วมพวกเขาเหล่านี้แข็งแกร่งมากๆและในตอนนี้กลุ่มโจรสลัดบากี้ที่มันรวยสุดๆนะครับพวกเขานั้นก็เลยแบบว่าตั้งค่าหัวฝั่งทหารเรือจึงทำให้ในตอนนี้นะครับฝั่งทหารเรือที่เป็นฝ่ายไล่ล่าก็กำลังยังถูกไล่ล่าแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าถ้านับเนี่ย จากทุกกลุ่มนะผมว่ากลุ่มบาร์กี้นะก็เป็นกลุ่มนะครับที่อู้ฟู่สุดๆเลยและเป็นกลุ่มนะครับที่ค่อนข้างครอบคลุมมากๆก็คือครอบคลุมนะครับเรื่องธุรกิจต่างๆความแข็งแกร่งต่างๆนี่ยังไม่นับรวมอาณาจักรที่บาร์กี้ครอบครองณปัจจุบันนี้จึงทำให้ไม่แปลกใจเลยนะครับที่บาร์กี้นั้นจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีชเพราะว่าความอันตรายของเขานะครับมันสามารถครอบคลุมนะครับหรือเชื่อมโยงนะครับกับโลกมืดต่างๆในโลกวันพีชแทบทั้งหมดแล้วและการที่มีมีฮอคกับคอโคไดนั้นมาเป็นลูกทีมอีกนะครับมันยิ่งเพิ่มความทรงพลังให้กับกลุ่มโจรสลัดของบาร์กี้ขึ้นไปขั้นสุดเลยก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นนะครับข้อมูลกองทัพนะครับของสี่จักรพรรดิว่าพวกเขานั้นมีความแข็งแกร่งอย่างไรจุดเด่นของพวกเขาอย่างไรนะครับทำไมพวกเขานั้นถึงเป็นที่ยำเกรงนะครับของคนในเรื่องวันพีซนะครับจริงๆแล้วไอเนี่ยมันเป็นข้อมูลนะครับที่สำหรับหน้าใหม่มากกว่านะเพราะว่าผมอยากจะนำเสนอสำหรับหน้าใหม่วันพีซที่กำลังมาดูในตอนนี้นะครับว่าเอ้ยทำไมไอคนนู้นมันได้เป็นจักรพรรดิวะทำไมกลุ่มนี้มันแข็งแกร่งถึงนับว่าเป็นจักรพรรดิได้นะครับก็คือแต่ละกลุ่มนั้นก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยของตนเองไปนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจุดเด่นของพวกเขานั้นมันเด่นซะเหลือเกินนะครับจนกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับทั้งสี่กลุ่มนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีชในปัจจุบันนี้นะครับและเพื่อนๆชอบกลุ่มโจรสลัดไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์มาและอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับที่มันเจาะลึกไปมากกว่านี้เช่นอ่าเป็นเจาะลึกข้อมูลกลุ่มโจรสลัดผมแดงกลุ่มโจรสลัดนู้นสลัดนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนื่องจากว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยวันพีชมันจะไม่มีใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าจะทำคลิปข้อมูลเยอะๆนะครับเกี่ยวกับวันพีชนะครับเพราะในตอนเนี้ยหน้าใหม่กำลังมาเยอะเพราะวันพีชนั้นกำลังจะขึ้นภาคใหม่แล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ